สวัสดีครับ ผมบอยข้าวเกรียบปลาปัตตานีนะครับ วันนี้เราก็มาพบกันอีกครั้งนะครับ หลังจากที่มีลูกค้าเนี่ยติดต่อกันเข้ามาค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ก็มาสอบถาม ว่าข้าวเกรียบของเราเป็นแบบไหนนะครับ ชนิด อะไรผลิตจากอะไรวัตถุดิบเป็นแบบไหน วันนี้เราก็จะมาชี้แจงให้ลูกค้าทราบอีกทีนะครับข้าวเกรียบปลาของเราเนี่ยเป็นข้าวเกรียบปลาปัตตานีนะครับ เป็นข้าวเกรียบปลาที่ผลิตจากปลาหลังเขียว 100% นะครับ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าข้าวเกรียบปลาหลังเขียวนะครับ อันนี้ของเราเนี่ยผลิตจาก ปลาหลังเขียว 100% คุณภาพเนี่ยเกรด A นะครับ สินค้าของเราได้มาตรฐานนะครับ เรื่องของรสชาติความอร่อยนั้นเราการันตีนะครับ การันตีในสินค้าของเรา แล้วก็เราจะ พูดถึงตัวข้าวเกรียบ ที่ดีนะครับข้าวเกรียบที่ดี ในลักษณะของข้าวเกรียบของเรานะครับ จะเป็นในส่วนของข้าวเกรียบแผ่นใหญ่นะครับ ความหนาบางต่างๆนะครับ แล้วก็เรื่องของรสชาติเรื่องของกลิ่นคาวอะไรต่างๆเนี่ยของเราไม่คาวรุนแรงนะครับ ความหนาความบางเนี่ยของเราได้มาตรฐานนะครับ ขึ้นฟูไวนะครับ เวลาเราทอด มารับประทานหรือทอดจำหน่ายเนี่ย ไม่เปลืองไม่สิ้นเปลืองในส่วนของ น้ำมันแก๊สอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ เพราะว่าของเราฟูไวนะครับ ไม่อมน้ำมันนะครับ ลักษณะที่ดีของข้าวเกรียบนะครับข้าวเกรียบปลาเนี่ยคุณลักษณะของแผ่นข้าวเกรียบปลาปัตตานี จริงๆแล้วเนี่ยลักษณะเด่นของเขาเนี่ยก็จะมีในส่วนของปริมาณของเนื้อปลานะครับ และอีกอย่างหนึ่งมีในส่วนปริมาณของ ก้างปลานะครับ กระดูกปลาที่ผสมเข้าไป ตรงนี้ก็จะเพิ่มตัวแคลเซียมให้กับผู้ที่รับประทานเข้าไปนะครับ และของเราเนี่ยไม่ใส่สารกันบูดกันหืนกันเชื้อราใดๆนะครับ เป็นวัตถุดิบจากธรรมชาติ 100% นะครับ ลูกค้าที่ซื้อไปรับประทานหรือซื้อไป จำหน่ายนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ ตรงนี้เราการันตีได้ 100% นะครับ และยังไงเนี่ย ถ้ามีปัญหาหรือ มีข้อสงสัยใดๆเนี่ยสามารถ โทรเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ สอบถามที่ผมโดยตรงเลยที่เบอร์ 0863660157 นะครับ หรือติดต่อเข้ามาทาง แฟนเพจนะครับ แฟนเพจข้าวเกรียบปลาปัตตานี หรือว่าในส่วนของ LINE ID ที่เราลงแจ้งลูกค้าไว้ในทัวร์แฟนเพจ ในเพจของเรานะครับ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยครับ ผม ยินดีตอบทุกปัญหาทุกข้อข้องใจนะครับใครมีปัญหาอะไรอยากปรึกษาในเรื่องของการขายการตลาดนะครับ เกี่ยวกับธุรกิจข้าวเกรียบปลาเรายินดีนะครับ ผมยินดีอย่างยิ่งติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ ขอบคุณครับ